ผมว่าไอ้ไฟชุดนี้กับ softbox ชุดนี้มันจะช่วยทำให้เพื่อนๆนะครับประหยัดพื้นที่ได้เยอะเลยแหละเนี่ยมันเป็นแค่ทรงสี่เหลี่ยมแค่นี้มันไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะเลยนะ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่ใช้ไฟตัวนี้เลยครับ MixPanel หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว หกสิบ นะครับที่อยู่ด้านข้างผมตรงนี้ตัว softbox ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ไฟของเพื่อนๆนะครับจากแสงแข็งๆเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับนุ่มละมุนละไมเลยนะตัวนี้ MixPanel นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูรีวิวเนี่ยสามารถที่จะย้อนกลับไปดูรีวิวได้นะครับผมได้ทำรีวิวไว้แล้วทั้งตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัว หกสิบ นะครับสำหรับ Nanlite MixPanel นะตัวนี้เวลาเพื่อนๆซื้อไปนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวบานดอแบบนี้ที่เขามีแถมมาให้นะตัวบานดอตัวนี้มันสามารถที่จะถอดออกเก็บได้ด้วยนะครับนี่ด้วยการแค่ดึงออกแบบนี้แค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวบานดอตัวนี้เก็บออกมาได้แล้วเอาเก็บไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัวบานดอนะแล้วอยากได้แสงนุ่มๆก็ซื้อตัวนี้ไปนะครับตัวนี้จะเป็น softbox สำหรับตัว MixPanel ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะครับชื่อของเขาก็คือ Nanlite เอส บี เอ็ม พี หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างที่เห็นครับว่าตัวนี้มีโลโก้ COB Media นะครับตัวนี้เป็นประกันศูนย์ไทยนานหนึ่งปีเวลาเพื่อนๆซื้อไปแล้วแกะออกมามันเกิดขาดเสียหายชำรุดอะไรขึ้นมานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะส่งเคลมได้แบบง่ายๆเลยด้วยศูนย์ไทยและประกันนานหนึ่งปีนะครับสบายใจหายห่วงเรื่องการเคลมได้เลยมาเดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ลองประกอบใช้กันดูนะครับสำหรับตัว softbox ตัวนี้นะ เวลาเพื่อนๆซื้อไปครับมันก็จะอยู่ในกล่องสีน้ำตาลแบบนี้ดึงออกมาครับ พอเพื่อนๆแกะออกมานะครับเพื่อนๆก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ไปเลย นี่เห็นไหมข้างหน้าสกรีนคำว่า Nanlite นะครับเดี๋ยวผมหาที่แกะก่อนอ่าที่แกะอยู่ตรงนี้ แกะออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะประกอบยังไงนะ อ่าโอเค อ๋อมันเป็นเอ่อโครงเหล็กเลยนะครับเป็นโครงเหล็กตรงนี้นะเวลาเพื่อนๆแกะมันออกมา ตอนที่ใส่มาเนี่ย มันจะใส่ติดมาอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าโดมก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นโดมทรงกลมโดมทรงเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโดมหนึ่งตัวนะครับอันนี้เขาจะเด้งมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เองนะด้านข้างจะมีเขียนว่า MixPanel หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับด้านในจะเป็นสีเงินนะครับเอาไว้กระจายแสงด้านหลังตรงนี้นะมันจะมียางยืดนะครับเราสามารถที่จะ คล้องเข้าไป พอใส่นะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเชือกแบบนี้นะก็เอาเกี่ยวที่ด้านหลังได้เลยแบบนี้ง่ายๆทั้งสี่มุมนะครับมันจะยากตรงที่ตรงนี้นิดหน่อยเราต้องจัดทรงให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับพอเราเกี่ยวทั้งสี่มุมเรียบร้อยครับเราก็จะได้ตัวโดมของ Mix Panel ขึ้นมาแบบนี้เลย เดี๋ยวจะลองเปิดแบบไม่ใส่ผ้า soft นะครับเห็นไหมตัว Mix Panel เนี่ยมันมีประโยชน์เยอะนะครับเป็นได้ทั้งไฟแบบธรรมดาแล้วก็เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับซึ่งถ้าเกิดใครใช้ตัวนี้ไปเซตแสงเซตฉากอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะถ้าเกิดเราใส่ตัว softbox โดยที่ไม่ใส่ตัวแผ่น soft หน้าโดมเนี่ยมันก็จะได้แสงที่พุ่งไกลแล้วก็สว่างนะเพราะว่าเขามีฟอยล์ด้านข้างสีเงินตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นแบบไฟธรรมดานะเปลี่ยนเป็นแบบไฟธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะกดไปที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีโหมดต่างๆมาให้เราเลือกใช้เดี๋ยวเราจะลองเปิดเป็นแบบไฟธรรมดานะครับ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ถ้าเกิด สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน เนี่ยมันจะเป็นแสงสีส้มๆแบบนี้นะครับสำหรับไฟตัวนี้ผมจะให้มันเป็นแสงสีขาวนะครับโดยการเปลี่ยนเคลวินไปที่ เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน ว้าแสงขาวมากเลยนะแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราปรับเป็นแบบ อาร์ จี บี เห็นไหม ก็โอเคมากๆเลยนะพอปรับเป็น อาร์ จี บี แล้วมี softbox ตรงเนี้ยแสงที่ได้เนี่ยมันก็จะนุ่มมากๆผมปรับเฉดสีได้เลยนะ แล้วยิ่งเรามี softbox แบบนี้นะครับแสงที่ได้ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะ เรามาลอง test แสงกันดูดีกว่านะครับว่าแต่ละแสงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับตัว Mix Panel ตอนนี้ตัว Mix Panel ที่ผมใช้อยู่นะครับผมเปิดกำลังไฟที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ตัว softbox ตัวนี้เข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นไฟที่มาจากตัว แอล อี ดี ของ Mix Panel เลยนะครับไม่ผ่าน softbox แต่อย่างใดคราวนี้เราจะมาใส่ตัว softbox ดูนะ วิธีการใส่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับพอผมใส่ไปเนี่ยตอนนี้ผมใส่ตัว softbox เข้าไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ตัวผ้าฟิลแสงด้านหน้านะครับแสงที่ได้ออกมามันก็จะแรงกว่าเมื่อกี้นิดนึงเพราะว่าตัวด้านในของตัว softbox เนี่ยมันจะมีสีเงินเงินตรงนี้นะมันทำให้สามารถควบคุมทิศทางแสงได้นิดนึงแสงของเราเนี่ยมันจะไม่กระจายออกไปเยอะเกินไปนะ นี่นะครับกำลังไฟ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว Mix Panel หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ คราวนี้เรามาใส่ softbox กันดู softbox เนี่ยเมื่อเราใส่เข้าไปครับแน่นอนว่ามันจะนุ่มขึ้นแต่ว่ามันก็กินแสงมากขึ้นนะครับเราต้องใช้กำลังไฟที่มันเยอะกว่าเดิม อย่างสมมุติว่าตอนนี้เราเปิด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็อาจจะต้องใช้กำลังไฟถึง สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ผมติดแผ่นฟิลแสงเข้าไปแล้วด้านหน้านะครับแสงที่ได้ก็จะนุ่มขึ้น soft ขึ้นนะครับแต่ว่าแสงเนี่ยมันจะ drop ลงเพราะว่าตัวแผ่นฟิลเนี่ยมันกินแสงเข้าไปนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดความแรงขึ้นไปอย่างที่ผมบอกครับไม่ สิบหก ก็ สิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นแสงนะครับแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วก็โอเคมากๆนะ ดู อันนี้คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆแล้วชุดนี้สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะ ผมแนะนำนะครับ แนะนำเลยซื้อตัว MixPanel หกสิบ ตัวหนึ่งตั้งเป็น Fill Light แล้วก็ซื้อตัว MixPanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวหนึ่งตั้งเป็น Key Light นะครับ สองทิศทางเนี่ยพอมันมานะ เพื่อนๆสามารถที่จัดไฟได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Key Light อย่างเดียว ผมติดอยู่ด้านเดียวเพื่อจะทดสอบแสงให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้แผ่นใส่แผ่น fill แสงเข้าไป แสงที่ได้นุ่มนวลครับ ดีมากๆเลยนะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะไม่ให้แสงมันกินไปข้างหลังเยอะนะครับ ต้องการอยู่แบบฉากข้างหลังเนี่ยมืดๆไปเลยให้เห็นไฟสีน้ำเงินมืดๆไปเลยนะครับ โดยที่ไอ้ไฟตัวนี้ไม่อยากให้มันไปกระทบกับแผ่นหลัง เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับที่เขามีแถมมาให้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ อันนี้เป็นกริดหรือว่าตารางนะครับ ตารางตัวนี้มันจะช่วยทำให้แสงที่ออกจากออกทุกทิศทุกทางเนี่ยมันจะโดนบังคับให้ออกไปตามช่องที่เขามีมาให้นะครับ แสงมันก็จะพุ่งตรง ผมใส่กริดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ พอใส่กริดแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือมันกินแสงหนักกว่าเดิมนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเพิ่มไฟอีกประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมจะเปิดไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม โอเคเลยนะ ตัวนี้ก็คือไฟที่ใส่ตัว softbox ของ MixPanel หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบครบเซตเลยนะครับ มีโดม มีแผ่นฟิล แล้วก็มีแผ่นกริดตารางตรงนี้ เห็นไหม ครบชุดเลยนะ ก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยจัดแสงได้แบบทั่วไปเลยเหมือนที่ผมจัดอยู่นะตอนนี้ ซึ่งเป็นเป็นโดมกลม แล้วโดมกลม เก้าสิบ เซนนะครับ มันค่อนข้างที่จะยาวนะ พอยาวปุ๊บ พอเอาไปวางฟิลกับคีย์ปุ๊บ กินพื้นที่เยอะครับ สำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือว่ามีพื้นที่น้อยอย่างเงี้ย มันก็จะตั้งยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นไฟชุดเนี้ย MixPanel หกสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใส่โดมตัวนี้เข้าไป เนี่ยเราสามารถที่จะไปตั้งหน้าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นชุดไฟที่กินเนื้อที่น้อยมากๆเลย อ่ะ อันนี้ก็คือการทดสอบไฟให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท สำหรับคนที่มีไฟ Nanlite MixPanel ทั้งตัว หกสิบ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว softbox ตัวนี้มีรองรับทั้งสองขนาดเลยนะ ผมว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆสำหรับคนที่มีไฟ MixPanel นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมี gadget ตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ดีมาก MixPanel